Oppo A71 ใครยังใช้รุ่นนี้อยู่บ้างครับ แบตเตอรี่มีนะ Mango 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 อ่านว่าอะไรเนี่ย MA เราถอดสายซิมออกปุ๊บ Mango Mango นี่ครับ ขอไปเฉยๆครับตัวนี้สามารถซื้อแบตเตอรี่ไปเปลี่ยนเองได้เลย ไม่มีไขควงสักอันก็ยังเปลี่ยนได้เลยนะครับรุ่นนี้ อ้าว <laughs> ไม่ต้องกลัวครับนี่ ไม่ต้องมีไขควงก็ยังออกได้เลยครับนี่ครอบไว้เฉยๆครับผมตัวนี้ซีล แผ่นหัว ทำล็อกไว้เฉยๆครับผม ไม่ต้องมีไขควงสักอันก็ปุ๊บนี่ ไม่มีที่ดึงให้เราก็นี่ที่ดึงใส่กลับไปด้วยปั๊บ ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยครับผมใช้แค่ความรู้ กับดูคลิปนี้ ก็เปลี่ยนเองได้ครับผม ปุ๊บ ที่ล็อก กดสั่งซื้อได้เลยนะ แบตเตอรี่ยี่ห้อแมงโก้ นี่ สนาหน่อย แต่ว่าตัวนี้สำคัญครับผมตัวนี้ ถ้ากาวมัน ไม่มีแล้วต้องหาตัวช่วย เทปใสนี่ครับผม ยังบ้าง
พูดในลำโพงเหรอครับ ไม่ได้เอา
เพราะว่าถ้าล็อกไม่ดีนี่เขาจะสั่นคลอนได้ครับผม ขั้วก็จะหลุดได้ง่ายแบตเตอรี่ก็จะหลุดได้ง่ายนะครับครอบกลับไปปุ๊บ
มันได้ยินผมว่ามันได้ยินแบบ ไม่ค่อยชัด
เรียบร้อยอันนี้มัน เครื่องเก่าๆมาผมก็จะล็อกนี่ไว้ก่อนล็อกปุ่มกดไว้ก่อนนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวงานฝาหลังขึ้นมาปุ๊บเนี่ย หลุดหายได้ใช้ก็เทปล็อกไว้ก่อน แปะไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันพวกนี้มันยางเขาเปื่อย ปุ๊บแกะฝาหลังออกก็ หลุดหายได้ เรียบร้อยครับผม โฆษณาแมงโก้หน่อย